อัปเดตมือถือ Android ปี สองพันยี่สิบสี่ ราคาถูกลงยังไงบ้าง น่าซื้อไหม ไปดูกันครับ สวัสดีครับ พบกับ HoukandBank อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำการซื้อมือถือ Android ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็ใช้งานดียังไงบ้างนะครับ ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เวลาเลือกซื้อแนะนำให้ดูดีๆนะครับ ว่าเครื่องเคยเปลี่ยนอะไรมาไหม จอแท้เดิมไหม ซึ่ง Android เนี่ยบอกได้เลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นจอเทียบมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณภาพแย่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าจอเทียบเนี่ยมันจะเป็นจอที่คุณภาพไม่ดีนะครับ แสดงผลไม่ดีรวมถึงความทนทานไม่ดีด้วยนะครับ ใช้งานแทบไม่ได้เลยนะครับ มันเหมือนเปลี่ยนเอาไว้ให้ใช้งานเบื้องต้นเล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยควรซื้อเครื่องที่เป็นจอแท้ติดเครื่องดีที่สุดนะครับผม ส่วนเราจะซื้อไปทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องดูโจทย์กับงบประมาณด้วยนะครับ เพราะว่าสำคัญมากบางรุ่นเนี่ยจะเด่นเรื่องกล้อง บางรุ่นเนี่ยก็จะเด่นเรื่อง ซี พี ยู นะครับ ซึ่งถ้าเราเอารุ่นที่เน้นกล้องไปเล่นเกมเนี่ยมันก็อาจจะแบบ ไม่ดีเท่ารุ่นที่ ซี พี ยู แรงแต่ว่ากล้องธรรมดา แต่ว่าอาจจะจ่ายเงินใกล้เคียงกัน ยกเว้นว่าเรามีงบแบบหมื่นกว่าบาท สองหมื่น เราอาจจะได้ทุกอย่างรวมกันในเครื่องเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้ไปดูกันเลยครับผม สำหรับคนที่งบไม่เยอะนะครับ อยากได้มือถือที่จอสวยถึงสวยมากนะครับ แนะนำจะซื้อเป็นพวกตัวท็อปรุ่นเก่าที่ผลิตมาหลายปีแล้ว อย่างตัวเนี้ยอายุเกิน ห้า ปี แต่ถ้าจอไม่เสียจอไม่ burn นะครับ ยังคงเป็นรุ่นที่น่าใช้นะครับกับ Samsung เอส เก้า นะครับ เพราะรุ่นนี้เนี่ยเทคโนโลยีจอขั้นสุดณเวลาออกจำหน่าย จนถึงปัจจุบันเนี่ยถ้าเทียบกับมือถือ สี่ห้าพัน ที่ผลิตมาใหม่เนี่ยจอตัวนี้กินขาดเลยนะครับ มันจะไปขาดเรื่องของความอึดของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ความเร็วของ ซี พี ยู ที่อาจจะตกไปบ้างตามการใช้งาน แต่ถ้าใช้ดูหนังนะครับ ใช้งานทั่วไปจอสวยเด็ดขาดมากนะครับ Samsung เอส เก้า ตอนนี้ขายอยู่ราวๆ สองพัน บาทแค่นั้นเอง ซึ่งน่าใช้นะครับ ถ้าเทียบกับเงินที่จ่ายคุ้มค่าแน่นอนครับผม อีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ มือสองหาได้ไม่ยากในตลาดนะครับ ก็คือ Samsung เอ ห้าสาม นะ ตัวนี้รองรับ ห้าจี ละนะครับ จะต่อยอดมาจากรุ่นยอดนิยม เอ ห้าสอง นั่นเอง ห้าสาม ก็จะเพิ่มวัสดุดีขึ้นมานิดนึง A Series เป็นมือถือ Samsung รุ่นที่ขายดีมากนะครับ ข้อดีของ เอ ห้าสาม คือจอใหญ่จอคุณภาพสูง แล้วก็กล้องหลัง สี่ ตัวนะครับ เป็นมือถือระดับกลางค่อนบนและก็ผลิตมาไม่กี่ปีนะครับ ใช้งานปัจจุบันได้เลยนะ ก็ราคาอยู่ราวๆ ห้าพันเก้าร้อย บาท ถือใช้งานได้ สองถึงสาม ปีได้สบายครับสำหรับรุ่นนี้ อีกหนึ่งรุ่นที่ดีมากเหมือนกันครับ จะไปอยู่ในหมวดของ S Series นะ จะเป็น Samsung เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ห้าจี นะครับ ตัวนี้เนี่ยอยู่ใน S Series หมายความว่าคุณภาพเนี่ยอยู่ในเกณฑ์พรีเมียมละ มาพร้อมกับแรมพื้นฐาน แปด จิกนะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก คุณภาพจอดีนะครับ กล้องอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับ คุณภาพกล้องเนี่ยถ้าเทียบกับ iPhone ก็วัดกับพวก iPhone สิบสอง ได้สบายนะ จะจ่ายในราคาครึ่งเดียวนะครับ มือสองอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทครับผม นี่เลยครับ รุ่นยอดนิยมนะครับ ไปไหนใครก็รู้จักนะครับ Samsung Note สิบ Plus ตัวนี้ให้แรมเดิมมาถึง สิบสอง จิกนะครับ แล้วก็รอม สองห้าหก เพียงพอต่อการใช้งานระดับสูงนะครับ ขอบจอโค้ง รุ่นไหนที่เป็นขอบจอโค้งเนี่ยบอกได้เลยนะ ส่วนมากจะเป็นรุ่นที่จอคุณภาพดีนะครับ แล้วก็ยังคงมีปากกาใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ตอนออกใหม่นี่ สามหมื่น กว่าๆเกือบ สี่หมื่น เลยนะครับ มือสองตอนนี้ราคาน่าใจหาย หกพันเก้าร้อย คุ้มกับเงินที่จ่ายแน่นอนนะครับ เล่นเกมได้เหลือๆนะ แรม สิบสอง จิก สายเกม สายจอสวยเนี่ย ตัวเนี้ยแนะนำเลยนะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับ แล้วก็เป็น Samsung Note ตัวสุดท้ายที่วางจำหน่ายนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้มันจะไปควบรวมกับ S Series ไปละ ตัวนี้จะเป็น Note ยี่สิบ Ultra ห้าจี นะครับ ห้าจี ก็จะคือ แรม สิบสอง นะครับ แล้วก็ ROM สองห้าหก เป็นมือถือที่ครบเครื่องนะครับ เลนส์เนี่ยซูมได้ร้อยเท่านะครับ กล้องคุณภาพสูง จอไม่ต้องห่วงนะครับ Note Series ไม่เคยทำมือถือจอไม่ดีนะ จอเนี่ยคุณภาพดีมาก แล้วก็ที่สำคัญยังคงมีปากกาเอาไว้ให้ใช้งานนะครับ ครบเครื่องนะครับ ใครมีงบหมื่นหนึ่งเนี่ยคิดไม่ออกซื้อได้เลย ไม่มีข้อเสียเลย ยกเว้นว่าเราเอาไปทำตกจอแตกอะไรเงี้ย เพราะว่า Android ระดับท็อปเวลาตกรุ่นเนี่ยราคามันถูกมาก ซื้อไปใช้ยังไงก็คุ้มนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ เหลือแค่หนึ่งในสามละราคา อีกหนึ่งรุ่นที่ performance คุณภาพดีแต่ราคาร่วงนะครับ Samsung Galaxy Flip สาม ห้าจี นะครับ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นอยู่ที่พับจอได้นะครับ แต่จุดเด่นก็กลายเป็นข้อตายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบานพับตรงกลางจอเนี่ย ถ้าเราเผลอไปพับโดนของแข็งนิดๆหน่อยๆเนี่ยมีโอกาสเสียได้เลย แต่ถ้าเราเป็นคนใช้ระวังก็ไม่มีปัญหานะ เห็นใช้กัน สองสาม ปี อย่างเครื่องนี้ก็สภาพดีนะ บานพับปกติ ระวังเรื่องบานพับอย่างเดียวเลย รุ่นนี้ข้อดีก็คือจอสวยมากนะครับ จอเนี่ยเปลี่ยนเกือบหมื่นเลยนะ แต่ราคามือสองถูกกว่าจออีก กล้องคุณภาพปานกลางนะ เด่นเรื่องจอแล้วก็การพับจอได้นะครับ พกพาใส่กระเป๋ากางเกง น้ำหนักเบา ตัวนี้ราคาแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ อีกหนึ่งรุ่นเด่นราคาดิ่งนะครับ ทั้งๆที่เพิ่งแก้ไขจุดอ่อนเรื่องบานพับนะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Flip สี่ นะ ตัวนี้เนี่ยบานพับอะแข็งแรงกว่า Flip สาม เยอะมากนะครับ มันแทบจะไม่สามารถแบบงอด้วยตัวเองได้เลยนะ ถ้าเราไม่บิดอะเพราะว่าบานพับเนี่ยแข็งแล้วก็ฝืดมากนะครับ ที่สำคัญนะครับ เรื่องรอยตรงกลางจอเนี่ยเล็กลงด้วยนะครับ ถ้าเราใช้งานปกติเนี่ยโอกาสเสียด้วยตัวเองยากมากนะครับ เป็นรุ่นที่ดีนะครับ แล้วก็กล้องคุณภาพดีขึ้นนะครับ จอไม่ต้องพูดถึงนะ จอหลักหมื่นนะครับ แสดงผลสวยงามมาก ออกใหม่นี่หลัก สองหมื่น กว่า สามหมื่น ผ่านมาแค่ สอง ปีนะครับ ราคาเหลือแค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ถูกมาก สำหรับใครที่ต้องการมือถือที่เล่นเกมด้วย ถ่ายรูปดี แบตอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ ถ้า standby เนี่ยอยู่ได้เต็มวันสบาย แต่ถ้าใช้งานหนักๆก็ลงเร็วเหมือนกัน ตัวนี้เลยนะครับ Samsung เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี รุ่นท็อปเก่านะครับทำงานได้ใกล้เคียงกับยี่สิบสามทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับที่ซูมได้เยอะนะครับ ถ่ายรูปสวยมากนะครับ คะแนนกล้องเนี่ยสูงมาก จอไม่ต้องพูดถึง Samsung เนี่ยออกแต่ละรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปเนี่ยจอไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ จอสวย จอใหญ่แสดงผลสวยนะครับ เล่นเกม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์สบายๆนะครับ ใครต้องการรุ่นที่แบบครบเครื่องใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้อีก สี่ห้า ปีในเกณฑ์ดีนะ แนะนำรุ่นนี้เลย ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ถือว่าถูกลงเยอะนะแค่ หนึ่ง ใน สาม อ่ะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ รุ่นท็อปปัจจุบันมือ สอง ก็มีให้เลือกซื้อกันเยอะแยะแล้วนะครับ Samsung เอส ยี่สิบสาม Ultra ห้าจี นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นเดิมๆ แรม แปด จะเป็น ROM สองห้าหก แต่ถ้าแรม สิบสอง เนี่ยจะเป็น ROM ห้าหนึ่งสอง นะครับ ซึ่งผมมองว่าเร็วไม่หนีกันเท่าไหร่ ตัวนี้เนี่ยจะหนากว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ แต่คุณภาพจอดีขึ้น กล้องนี่ดีแบบดีแบบเด็ดขาดเลย โดยเฉพาะคนที่ชอบถ่ายวิวเนี่ย ถ่ายวิวออกมาได้สวยสีสันสดใสมากนะครับ ถ่ายรูปคนก็สวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อัดวิดีโอดีขึ้นเยอะนะครับ ถือว่าทำได้แบบไม่เป็นรอง iPhone ละ เพราะรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาอัดวิดีโอเนี่ยเฟรมต่อเฟรมมันจะแบบไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ แต่ เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยทำได้ดีมาก คุณภาพไม่ต้องพูดถึงเพราะเป็นรุ่นท็อปนะครับ แรงจอสวยกล้องสวยและแบตอึดกว่าเดิมมากนะครับ ใครที่มีงบระดับแบบ สองหมื่น ซื้อทิ้งได้เลยใช้ระดับ ห้าหก ปีได้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Highly Recommend แต่ว่าอาจจะต้องจ่ายเยอะหน่อย แต่ก็ถูกกว่าเดิมครึ่งนึงนะ เปิดตัวด้วยระดับราคา สี่หมื่น นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท มาที่ค่ายอื่นกันบ้างนะครับ รุ่นนี้เนี่ยตอนออกใหม่ก็ถือว่าฮือฮานะครับ หัวเว่ย Nova ห้า ที นะครับ สเปคณเวลาที่ออกเนี่ยถือว่าให้เยอะมากนะครับ ชิป Kirin เก้าแปดศูนย์ แรม แปด นะครับ แล้วก็ราคาเปิดตัวหมื่นต้นๆ ถือว่าแรงกว่าชาวบ้านนะเวลานั้น ตอนนี้ยังเป็นมือถืออยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะ จุดด้อยรุ่นนี้รุ่นเดียวก็คือจอสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับกล้องพอใช้ได้ แต่ถ้าเทียบกับเงินที่จ่ายความคุ้มให้เต็ม สิบ นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ สองพันเก้าร้อย บาท เป็นเครื่องใช้งานระดับกลางๆ ได้สบายๆครับผม มี Play Store ด้วยนะครับ รุ่นนี้ยังไม่ถูกตัดออก อีกหนึ่งรุ่นสำหรับหัวเว่ยเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงมาก แล้วก็ปัจจุบันยังหาซื้อมือสองกันอยู่นะครับ เพราะว่าเป็น P Series ตัวสุดท้ายที่มี Play Store ฝังนะครับ ถ้าเป็น พี สี่สิบ หลังจากนี้เนี่ยไม่มี Play Store แล้วนะ ตัวนี้จะเป็น Huawei พี สามสิบ Pro นะครับ เป็นตัวแรกๆเลยที่มีเลนส์ Periscope นะครับ ถ่ายรูปสวยนะครับ แล้วก็ซูมได้เยอะ กล้องเนี่ยยังทำงานร่วมกับ Leica อยู่ ขอบจอโค้งนะครับ จอคุณภาพสูงมากนะครับ ชิป ซี พี ยู ประหยัดแบตเตอรี่นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยอาจจะเล่นเกมระดับสูงไม่ได้ แต่ว่าถ้าเราปรับลองจากสเปคสูงสุดลงมาใช้งานได้ดีเลยนะครับ ซี พี ยู ยังโอเค กล้องดีมากนะครับ ถ้าเทียบกับเงินที่จ่ายแค่ สี่พันเก้าร้อย เนี่ย สี่พันเก้าร้อย ถ้าซื้อ iPhone ได้ iPhone เจ็ด อยู่เลย สเปคตัวเนี้ยขี่กว่ากันเยอะเลยนะครับ แนะนำมากๆ อ่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมของ Rider อีกหนึ่งรุ่นนะครับ Xiaomi สิบ ที Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ ซี พี ยู Snapdragon ระดับสูงณเวลาปีที่ออกนะครับ ถ้าถึงปัจจุบันก็ราวๆ สาม ปีกว่าเอง ถือว่าไม่ได้ตกรุ่นไกลมากนะ ตัวนี้กล้องใช้ได้ แบตอึด ซี พี ยู แรงนะครับ เล่นเกมยังปรับสุดได้หลายเกมอยู่เลยนะครับ ตอนออกใหม่ก็เกือบเกือบ สองหมื่น ตอนนี้เหลือแค่ สี่พันเก้าร้อย บาท ใครอยากได้มือถือแรม แปด แล้วก็รอม สองห้าหก ที่คุณภาพดีนะครับ อาจจะแบบไม่เคยใช้ Xiaomi มาก่อน ตัวนี้เป็นรุ่นที่แนะนำมากๆนะครับ ทนทานด้วย ถ้าไม่ทำตกเนี่ยเสียยากนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำครับผม มาถึง Oppo กันบ้างนะครับ พูดถึง Android ไม่พูดถึง Oppo ไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ใหญ่ รองจาก Samsung ไม่เยอะแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นสร้างชื่อนะครับ Oppo Reno Reno เนี่ยจะเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ Oppo ตัวท็อปก็จะเป็น X Series รุ่นรองลงมาก็จะเป็น Reno นะครับ คุณภาพของ Reno เนี่ยจะเด่นเรื่องกล้องกับจอนะครับ จอจะเป็นจอคุณภาพสูง กล้องถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ จะออกไปทาง beauty นิดนึงนะครับ เกินจริงนิดหน่อยนะครับ ตอนออกก็หลักหมื่นกว่าบาทอยู่แล้ว Reno เนี่ยจริงๆมันเล่นได้ทุกรุ่นทุกปีขึ้นอยู่กับว่าเราซื้อราคาเท่าไหร่ อย่างเช่นตัวนี้ Reno ห้า นะครับ ขายอยู่แค่ สามพันเก้าร้อย ซื้อได้เลย แรมแปดจิกยังไงก็ใช้งานได้อยู่ในระดับพึงพอใจนะครับ ถ้าเป็นจอแท้เดิมแนะนำให้ซื้อเลย Reno ห้า อ่าตัวนี้ครับ Oppo Reno เจ็ด แซด นะครับ อยู่ในตระกูล Reno ก็เรียงตามตัวเลขเลยนะ เลข เจ็ด ก็ยังไม่เก่ามากนะ รุ่นปัจจุบันก็คือ Reno สิบ นะครับ Reno เจ็ด แซด เนี่ยมือ สอง อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท จับต้องได้นะครับ ประหยัดกว่าตอนออกใหม่ครึ่งหนึ่งกับมือถืออายุแค่ สอง ปี ใช้งานได้ยาวๆนะครับ อัปเดตได้ โอ เอส ล่าสุดอยู่เลยนะครับ ถ้าใครมีงบ ห้าพัน ต้องการมือถือที่กล้องสวย จอคุณภาพดีซื้อได้เลย เจ็ด แซด อ่ะหลายท่านอาจจะงงนะครับ Reno เจ็ด มันมีแยกย่อยเยอะ ถ้าตัวท็อปสุดของ Reno เจ็ด ก็คือ Reno เจ็ด Pro นะคำว่า Pro เนี่ยเขาจะเพิ่มมาหลายอย่างนะครับ กล้องคุณภาพสูงขึ้น จอคุณภาพสูงขึ้น วัสดุเครื่องดีขึ้นนะ ถ้าถือเทียบกัน สอง เครื่องเนี่ย เจ็ด แซด กับ เจ็ด Pro เนี่ยต่างกันพอสมควรนะ เจ็ด Pro เนี่ยออกห้างมา สองหมื่น กว่าบาท แต่มือสองเนี่ยแพงกว่า เจ็ด แซด ได้นิดนึง แต่ข้อเสียคือมือสองหายาก เพราะว่าตอนออกใหม่มันแพงคนซื้อไม่เยอะนะ เพราะว่าถ้าซื้ออย่างเงี้ยเขาไปซื้อ Find เอ็กซ์ สาม Pro ดีกว่าตอนที่ออกใกล้เคียงกันนะ แต่ถ้ามีมือสองราคาประมาณนี้ หกพันเก้าร้อย ซื้อได้เลยนะครับ กล้องสวยมาก จอสวยมาก ซี พี ยู อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ เพียงแต่ว่าหาซื้อยากนิดหน่อยแค่นั้นเอง ถ้าใครเจอเล่นได้นะ ราคาราวๆ หกพันเก้าร้อย เจ็ดพัน บวกลบประมาณนี้ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่น Mid End ค่อน High End ละ ตัวนี้จะเป็น Oppo Reno แปด Pro นะครับ แปด Pro ก็คือกล้องอัปเกรดมาจากรุ่น แปด นะครับ ซี พี ยู ด้วย ลักษณะเครื่องด้วยนะครับ มันจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะ ถ้ามีคำว่า Pro ตามหลังก็คือเป็นรุ่น Mid End ค่อน High End นะ เป็นรอง X แค่เล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย ออกใหม่มา สองหมื่น กว่า ก็ประหยัดไปครึ่งหนึ่ง แรม แปด รอม สองห้าหก ด้วยนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานทั้งหมด เล่นเกมระดับสูงได้ด้วยนะ เพราะ Reno แปด เนี่ยเพิ่งปีที่แล้วนี่เองนะ ปีกว่าๆใช้งานได้อีกยาวๆ สองสาม ปีนะครับ มี Oppo ก็ต้องมี vivo นะครับ vivo เนี่ยจำนวนช็อปแล้วก็จำนวน user ใช้งานเนี่ยใกล้เคียงกับ Oppo มากๆนะครับ ก็ผัดกันนำผัดกันตามหลังนะครับ vivo เนี่ยรุ่นที่เด่นก็คือ V Series เพราะว่า V Series เนี่ยเวลาขายเนี่ยมันหลักประมาณ หมื่น บวกลบนะครับ จะไปชนกับ Reno โดยตรงเลย ก็จะได้เปรียบกันเสียเปรียบกันเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น vivo วี ยี่สิบ Pro นะ มันจะมีทั้ง วี ยี่สิบ ธรรมดา วี ยี่สิบ Pro ราคามือสองใกล้เคียงกันมาก เป็นไปได้ก็เลือกเป็นรุ่น Pro ตามหลังละกันนะครับรุ่น Pro เนี่ยจะเป็นกล้องหลัง สาม ตัว กล้องหน้า สอง ตัวนะครับ เครื่องจะบางนะครับ จอค่อนข้างสวย กล้องเนี่ยหนักไปทาง Beauty Mode ใครที่แบบงบต่ำกว่า ห้าพัน นะ ต้องการมือถือแรมแปด จอดี กล้องดีนะครับ ตัวนี้ซื้อได้เลย สาม มพันเก้าร้อย บาทนะครับ เล่นเกมอาจจะไม่ถึงกับลื่น เรื่องจอเรื่องกล้องไว้ใจได้นะครับสำหรับ V Series อีกหนึ่งรุ่นที่มือสองเลือกยากมากนะครับ เป็นรุ่นใหม่กว่า แต่ไม่มีคำว่า Pro ตามหลังนะครับ จะเป็น vivo วี ยี่สิบเอ็ด นะครับ หลักๆก็คือจะได้ปีใหม่กว่า หนึ่ง ปีนะ แต่สเปคกล้องผมมองว่า วี ยี่สิบ Pro เหลื่อมกว่าเล็กน้อย คุณภาพจอใกล้เคียงกันนะ ตัวนี้ก็ สามพันเก้าร้อย บาท เจอไหนก่อนซื้อนั้นก็ได้นะครับ งบต่ำกว่า สี่พัน ถือว่าเป็นมือถือที่น่าเล่นอันดับต้นๆเลย และเทียบกับมือถือ สี่พัน ที่ผลิตปีใหม่ๆ ยุคปัจจุบัน สเปคพวกนี้เหนือกว่าเยอะนะ เพราะว่ามันออกมาในราคาหลักหมื่นนะครับ แต่มือ สอง เหลือแค่นี้ยังไงก็น่าใช้ครับ vivo วี ยี่สิบสาม ห้าจี เป็น V Series ที่เปิดตัวแพงมากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแรม สิบสอง นะครับ แล้วก็แรมเสริมบวกเพิ่มอีกรอม สองห้าหก ด้วยนะครับ สเปคเนี่ยตอนแรก โอ้โหเทียบกับมือถือรุ่นท็อปๆได้สบายนะครับ เพราะว่าวัสดุดีด้วย กล้องดีมากนะครับ กล้องหลัง สาม ตัวคุณภาพสูง ออกไปทาง beauty นะ ถ้าเป็น V Series เนี่ย อย่างที่รู้กัน กล้องหน้าเนี่ย หน้ากลมเกลี้ยง แล้วก็ปรับได้นะครับ ว่าจะเอา beauty ขนาดไหน คุณภาพจอระดับสูง แต่มีนิดเดียวคือ ซี พี ยู นะครับเขาไปลดราคาที่ ซี พี ยู ซี พี ยู จริงไม่แย่นะ เป็น ซี พี ยู ระดับกลางนั่นเอง กับเงินที่จ่าย สองหมื่น บางคนอาจจะมองไม่คุ้ม แต่ถ้าเป็นเครื่องมือ สอง ที่ซื้อตอนนี้ความคุ้มผมให้เต็ม สิบ เลยนะ เพราะว่าเป็นมือถือที่แรม สิบสอง ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่จอสวยมากและกล้องสวยมาก ถ้าเจอซื้อได้เลย หกพัน บวกลบนะครับ ขอแค่เป็นจอแท้กล้องแท้อะไรเดิมแค่นั้นเอง อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่นใหม่กว่า vivo วี ยี่สิบห้า แต่ส่วนตัวผมมองว่าสเปคมันเป็นรอง วี ยี่สิบสาม เล็กน้อยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยให้แรมมา แปด แล้วก็รอม สองห้าหก จอก็อาจจะไม่ดีขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่ถ้าเทียบกับ วี ยี่สิบสาม นะ ใกล้เคียงกัน กล้องดีกันคนละแบบ รวมๆเอาเป็นว่าจะได้ใหม่กว่า หนึ่ง ปี สเปคใกล้เคียงกันแต่แรมน้อยกว่า แต่จะจ่ายอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาจริงมันไล่กัน ถ้าแนะนำก็คือเป็น วี ยี่สิบสาม มากกว่า แต่ถ้า วี ยี่สิบห้า เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ เพราะออกใหม่มันก็หลักหมื่นเหมือนกัน ลงมาจ่ายแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มือถือที่ผลิตมาแค่ สอง ปีกว่า ถือว่าใช้งานได้อีกยาวๆครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ vivo นอกจาก วี ยี่สิบห้า เฉยๆ มันก็จะมี วี ยี่สิบห้า Pro ตามหลังเหมือนกันนะครับ เขาทำรุ่นยิบรุ่นย่อยเยอะมากจนแทบจำไม่ได้นะครับ วี ยี่สิบห้า Pro เนี่ยจะอัปเกรดมาจาก วี ยี่สิบห้า อยู่พอสมควรนะ อย่างแรกเลยคือจะเป็นจอโค้งนะครับ อย่างที่สองกล้องคุณภาพดีขึ้นนะครับ คุณภาพจอดีขึ้น ออกใหม่นี่ก็หลักราวๆเกือบเกือบ สองหมื่น เหมือนกันนะ ตัวนี้เนี่ยราคาสูงทีเดียวนะครับ ถ้าใครหาเจอนะ มือสองก็ถ้าเป็นตัวโปรเนี่ยหายากนิดนึง เพราะมือหนึ่งมันแพง ถ้าจ่ายระดับ สองหมื่น ส่วนมากจะไปเล่น X Series กันละ ซึ่งจะเป็นซีรีส์สูงกว่า แต่สำหรับคนที่ซื้อมาแล้วเนี่ยกล้องดีมากนะ จอดีมาก ซี พี ยู อยู่ในระดับกลางค่อนสูง เล่นเกมได้นะ ปรับสุดได้บางเกมได้ด้วยนะครับ กับเงินที่จ่ายแค่ หกพันเก้าร้อย ผมมองว่าเป็นรุ่นที่คุ้มมากนะ เพียงแต่ว่ามือสองไม่ค่อยเจอแค่นั้นเอง ถ้าใครเจอหวดได้เลยนะ ราคานี้ อีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ค่อยเห็นมือสองกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพิ่งออกมาประมาณปีปีเศษๆนั่นเองนะครับ vivo วี ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้เนี่ยดีไซน์สวยงามมากนะครับ ข้างหลังเนี่ยเขาจะทำเป็นคล้ายๆลายหินอ่อน ตัวเครื่องบางนะครับ จอสวยนะครับ จอคุณภาพสูงเลย และที่สำคัญ กล้องสวยมากนะครับ ย้ำว่าสวยมากนะครับ กับมือสองราคาแค่ หกพันเก้าร้อย บาท ได้มือถือแรมแปด แล้วก็รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หรือว่า สองห้าหก แล้วแต่รุ่นนะครับ ถือว่าคุ้มกับเงินที่จ่ายนะครับ ให้ครบเครื่องทุกอย่างเพียงแต่ว่า ซี พี ยู ไม่ใช่ซีรีส์ท็อปนั่นเองนะครับ ใช้งานทั่วไปได้เหลือๆนะครับ ออกใหม่หมื่นกว่าบาท ตอนนี้จ่ายแค่ หกพันเก้าร้อย เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเล่นนะครับ แล้วก็ยังคงใช้งานได้อีกหลายปี สรุปนะครับ อาจจะไม่ได้เจาะลึกถึงระดับสเปคของ ซี พี ยู หลายอย่างนะครับ เพราะว่าอยากจะอัปเดตราคาให้ทราบ แล้วก็บอกสเปคเบื้องต้น เพื่อเป็นองค์ประกอบของการตัดสินใจนะครับ รวมๆแล้ว Android นะครับ มือสองเป็นมือถือที่จ่ายเงินน้อยกว่า และได้สเปคที่สูงกว่านะครับ ถ้าเทียบกับ iOS นะครับ อันนี้พูดตามความเป็นจริงเลย ซึ่งอยู่ที่ว่าใครจะชอบรุ่นไหนแบบไหนนะครับ ข้อดีของแต่ละรุ่น แล้วก็ Android กับ iOS เนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อมือถือไม่มากก็น้อยนะครับ ใครอยากให้รีวิวรุ่นไหนเพิ่มแยกย่อยแล้วก็เจาะลึกเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์มาเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีรีวิวยาวๆแยกให้เป็นรุ่นๆไปเลยนะครับ ไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้า สวัสดีครับ